สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาอีกแล้วครับ พาพี่น้องมาเล่นน้ำ สิมาหว่านแหนำ งมบักหอยไปนำนะครับเนาะ บักหอยขม เขาว่าบักหอยมันหลายครับ อยู่นี่เนาะ กะสิมาจอบบ่อนนั่นแหละครับ คลองก็เป็นคลองธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่าปลามันขึ้น ส่วนหลายมันขึ้นอยู่ฝั่งพุ้นนะพี่น้อง ฝั่งพุ้นมันหกเนาะ มันบ่มีหม่องยืนหว่านแหครับ เดี๋ยวสิลองจอบฝั่งนี้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันสิหมานบ่ ไปลุ้นกันเลยครับ โอ้ พี่น้อง ตอนนี้ก็จอบโดนแล้วนะครับ ปลาบ่บ่อนจักเทื่อ ขึ้นก็ขึ้นไกลครับ ยามบ่อนน่ะ บ่อนไกลขนาด บ่อนบ่ถึงเนาะ ตอนนี้มันฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนทั้งคนทั้งโทรศัพท์ โทรศัพท์ตัดไปหลายรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวสิลองหว่านซุ่มเบิ่งครับ นี่หว่านซุ่มใกล้ๆฝั่งนี่แหละ ลองเบิ่งนะครับ มาลุ้นนำกันว่ามันสิได้ปลาบ่เนาะ ไปครับ มันฮ้อนโพดครับ ซุ่มมาเลย มิดซีรีพี่น้อง มีแต่บักหอย เต็มแหเนี่ย
นั่นน่ะ เอา
ติดมัน โอ้ โอ้ ขึ้นไกลพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาหยังเนาะ หว่านมันก่อนแล้วมันฮ้อน บ่ไผบ่จอดบ่จ่าเลยพี่น้อง เงียบกริบเลย พันลาก็นั่งเฝ้าอยู่เลย เดี๋ยวลองสำรวจพื้นข้างล่างเบิ่งนะครับ ถ้ามันลมก็สิบ่งมนะครับ ถ้ามันลมหลายก็สิบ่งม บ่แหมีเผาเนาะ ถ้ามันมีปลามันก็เข้าเผาเองแหละครับ ถ้ามันบ่ลมก็สิงมเนาะครับ สำรวจพื้นก่อน น้ำก็น่าสิเลิกพร้อมละ โอ้ บ่ลม บ่ลมแต่น้ำเลิก คือบ่เนาะ โอ้ น้ำเลิก
เลิกเป็นช่วง
ๆ เออ มันลดหม่องนี้น่าสิแม่น น้ำมันโตนท่อออกมา ดินแข็ง ไปพี่น้องลองงมเบิ่งครับแซ่ไปโดนเติบแล้วเนาะ ปิดซีรีส์ครับ ปลาบอนบักงามเนาะ เดี๋ยวลองห่าวบ้างครับ ห่าวดึงบ้างเนาะ ปลาบอนยังงามมันงุ้มบ่พอครับ มันเป็นขี้เลนพร้อมหลังข้างล่างครับมันเลยงมยาก บ่ตึกบ่ตักเลยพี่น้อง มิดซีรีเหรือมั้งนี่ พอมาต้องไกลตัวเดียวพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง พี่ปลาตองไก่ตัวเดียว ปลาบอนบางงามเนาะ โอเคครับเดี๋ยวกันที่บ้านนี่ยักเทือสองเทือกันแต่ว่าสิบ่ได้ท้ายนะครับเพราะว่ากล้องมันห่อนมันตัดดูพอครับ โทรศัพท์มันห่อนมันตัดดู เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นี่สรุปผลงานวันนี้ครับ ได้ปลา <laughs> ตะเพียนตัวหนึ่งกับปลาขี้เดือดห้าหกตัว แล้วก็ปลาตองกาย ปลาใหญ่บ่ได้แล้วครับ กะว่าสิหว่านเอาปลากดเนาะ ปลากดมันขึ้นดูอยู่ครับ แต่ว่าหว่านแล้วมันบ่อยู่นะครับเนาะ น่าสิแหลงบ่ทันนะครับ น้ำมันเลิกพร้อมนะครับ แล้วก็ดี ได้งมบักหอยมาได้ประมาณ 2 โลครับ บักหอย หอยจูบกับเชอรี่แน่ ผสมกัน <laughs> ก็จุดประสงค์หลักแหละครับ มาหาบักหอย หว่านแหนี่คือจุดประสงค์รองเนาะ เพราะว่าปลาจากคลิปที่แล้วก็ยังกินบ่ทันเบิดนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> ยังเต็มตู้อยู่ โอเคครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปน้องครับผม หมายคลองอ่างทอง คือที่เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่าต้องกลับไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ เท่านี้แหละครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ